สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง YouTube มิตซูเพื่อนคู่ใจ by สุภาค่ะ วันนี้พามีรุ่นพิเศษมานำเสนอให้ลูกค้าได้รู้จักกันอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ปกติจะเห็นพารีวิวช่วงยาวจะเป็นส่วนใหญ่เนอะวันนี้เรามาดูสี่ประตูกันบ้าง ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวพาจะ ที่ทีมนะคะ จะมีการโปรโมทสี่ประตู เพราะว่าช่วงยาวตอนนี้รถค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะรถน้อยนิดนึงท่านใดสนใจก็รีบจับจองมานะแต่วันนี้เดี๋ยวจะมา present สี่ประตูให้ดูนะคะสี่ประตูตัวนี้เป็นรุ่น จี แอล เอส นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการสีขาวจะเพิ่มที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ โอเค เดี๋ยวพาจะพาลูกค้ามาดูคันนี้ว่าเราตกแต่งอุปกรณ์พิเศษอะไรเพิ่มให้ลูกค้าบ้าง คันนี้อาจจะยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทยอยให้ดูว่าตัวไหนแต่งอะไรและลูกค้าสามารถเพิ่มเติมอะไรได้บ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้ติดตัวอักษรไทรตั้นสปอร์ตค่ะ ติดกันทุกคันจริงๆ จนเหมือนจะมาจากโรงงานอยู่แล้ว เนื่องจากรถคันนี้เป็นสีดำนะคะ ก็เลยติดตัวอักษรไทรตั้นสปอร์ตสีแดงให้ลูกค้า เห็นเขาฮิตกันอยู่ในหมู่โซเชียลนะ ติดเป็นติดตั้งรถสีดำติดตั้งสีแดงแบบนี้ ลองมาดูด้านล่างกันนิดนึงค่ะ ด้านล่างเป็นกระจังหน้าค่ะ สีดำ เห็นสีดำแบบนี้จริงๆมาจากโรงงานเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่เนื่องจากว่าคอนเซปต์ตัวนี้เราอยากจะให้มันดำๆดุๆนิดนึงก็ใส่ครอบเข้าไปค่ะให้เป็นสีดำ ขยับมาด้านข้างอีกนิดนึงค่ะ เป็นคิ้ว Dynamic Shield นะคะ คิ้วตัวนี้ปกติแล้วเป็นสีโครเมียมนะ เหมือนเดิมค่ะทำสีดำให้ลูกค้ามันจะได้ match กันทั้งคันสีไม่โดดเด่นจนเกินไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถจะเปลี่ยนกระจังหน้าได้นะคะให้เป็นตัวเอ่อเอ่อตัว เค ที ซี กระจังหน้าเหล็กเหมือนตัวปกติที่เราใส่ให้ในช่วงยาวอะนะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าเขาบอกว่าเอาออฟโรดเบาๆพอไม่ต้องหนักมากนักก็ใส่กระจังหน้าตัวเดิมแบบนี้ไปเลยค่ะ ขยับมาดูด้านข้างกันนิดนึงนะคะ ตามสไตล์ออฟโรดเลยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากแต่งดุๆก็ต้องใส่คิ้วล้อเข้าไปสี่ประตูส่วนใหญ่จะติดคิ้วล้อแบบนี้ อันนี้เป็นของ มิตซูบิชิมอเตอร์นะคะ เป็นสีดำขนาด หก นิ้วใส่ดุมเหล็กแบบนี้ มันจะได้ดูล็อกมากยิ่งขึ้นนะคะ ขยับลงมาด้านล่างตัวนี้ signature เลยค่ะ สวยงามมากๆ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กขอบ สิบหก ตัวนี้เป็นยางฮันคุกค่ะ หน้ายางใหญ่ๆ แก้มยางใหญ่ๆ แบบนี้ขนาด สองหกห้า เจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้ยางที่ใหญ่กว่านี้ ดอกยางที่หนากว่านี้ก็สามารถแจ้งได้นะคะ เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องราคากันอีกทีหนึ่ง มาดูด้านข้างค่ะ ลูกค้าขอฟิล์มดำๆ ใช้งานในไร่ในสวนซะส่วนใหญ่แดดแรงมากๆ ติดฟิล์มเซรามิกให้ค่ะ เป็นเซรามิกแท้ของ Ultimate นะคะ ใส่คิ้วกันสาดเข้าไปแบบนี้เป็นสีดำให้มัน match กันทั้งคันค่ะ ตามด้วยเบ้ามือจับสีดำค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ มาดูชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งค่ะพิเศษจริงๆเป็น บันไดข้างเอาไว้เหยียบขึ้นลงรถนะคะตัวนี้เป็นสี่ประตูรุ่นยกสูงถ้าลูกค้าจะขึ้นรถลูกค้าไซส์เล็กๆ mini mini หน่อยจะขึ้นลำบากใส่บันไดข้างเหล็กเข้าไปแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงเหยียบได้จริงนะคะรองรับน้ำหนักได้เยอะเลย เป็นแนวออฟโรดดุๆแบบนี้ค่ะมาดูด้านหลังกันบ้างค่ะด้านหลังเป็น roll bar ใส่ถาดเหล็กให้ใส่ถาดเหล็กให้ด้วยนะคะ ขนของข้างล่างเต็มแล้วจะทำยังไงใส่กับเหล็กข้างใส่กับถาดเหล็กด้านบนได้ค่ะสามารถมัดได้ผูกได้นะคะ ขยับมาด้านหลังอีกนิดนึงค่ะเป็นครอบไฟหน้าเมื่อใส่ครอบไฟหน้าแล้วใส่ครอบไฟท้ายไปด้วยค่ะสีดำเขียนตัวอักษรไทรตั้นเป็นสีแดงให้มันตัดกันให้มัน match กันทั้งคันแบบนี้นะคะ ตามมาด้วยตัวนี้ค่ะสวยด้วยสวยเหมือนกัน match เข้ากันทั้งคันกับกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายเหล็กตัวนี้นะคะ สามารถรองรับการดึงได้นะ สองสาม ตันดึงได้สบายๆเลยนะคะ ลองดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งค่ะมีไฟให้ด้วยนะเวลาเบรกขึ้นมาเนี่ยจะมีไฟให้ด้วย มีตัว support นะคะตัวนี้เป็นตัว support การลากจูงนะ ลูกค้าสาย extreme นะคะลูกค้าที่อยากลากอยากลากเจ็ตสกีอยากลากมอเตอร์ไซค์นะสามารถ เอาตัวลากมาพ่วงต่อได้เลยค่ะ ยิ่งดูยิ่งสวยค่ะคันนี้สวยงามดุดันมากจริงๆ โอเคค่ะดูรอบๆคันกันสักนิดนึงนะคะ แม็กลายนี้ลูกค้าใส่เยอะค่ะลูกค้า request มาเยอะ ถ้าเป็นแม็กสิบหกอย่างนี้มันจะโชว์ยางนะคะ ถ้าลูกค้าอยากใส่แม็กสิบแปดโชว์ล้อแม็กก็ได้เหมือนกัน ดูรอบๆกันกันค่ะ สวยไม่มีที่ติจริงๆ โอเคค่ะวันนี้เราก็มารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันพอสังเขปนะคะว่ารถสี่ประตูแต่งตัวใหม่ของเรามันสวยงามแบบนี้นี่เองถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจรถสี่ประตูกำลังมองหารถไทรตั้นอยู่สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวพาจะทิ้งลิงก์ไลน์เดี๋ยวพาจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ใต้คลิปนี้ลูกค้าท่านใดสนใจไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าแต่งรถสวยจัดเต็มแบบนี้ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็พาฝากช่องของพาด้วยมิซู YouTube เพื่อนคู่ใจ by สุภาค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันคลิปหน้านะคะว่าพาจะมีรถรุ่นไหนแต่งสวยแบบไหนมานำเสนอให้ลูกค้าได้รู้จักกันอีกวันนี้ลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ